สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เด้อผมก็อยู่วัดแผ่นดินทองเด้อตำบลลุ่มลำชีอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิเด้อนี่แหละนะครับวัดที่แฟนเพจจากบ้านเฮาเนี่ยเด้อแต่เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ระยองเนาะเพิ่นก็ส่งข่าวมาว่าโอ้ยแอดเอ้ยมาเบิ่งเนี่ยเด้อศาลาไฟไหม้อยากขอความช่วยเหลือให้เพิ่นมาบริจาคซอยสร้างศาลาให้ไหม้แน่เด้อครับผมก็เลยเอาตั้งใจมาเลยครับมื้อนี้เด้อครับไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนั้นกันครับ นี่เด้อนะครับเด้อตรงเข้ามาเนี่ยเด้อปากวัดนะครับเด้อตรงเข้ามาปึ้งก็จะพ่อนี่เด้อโบสถ์นะครับสั่งยังไม่แล้วจนเลยเนาะหาเงินบริจาคกับไทยบ้านเลยเด้อครับเด้ออันได้ใช้เงินหลายเนาะค่อยๆสร้างไปตรงนู้นนี่ครับ โอ้ต่อไปนี่สร้างแล้วมาอันใครอยากบวชอยากเบิดก็เฉพาะมีโบสถ์ให้เขาบ้านเฮาเนาะนี่เบิ่งครับนี่ครับ โอ้นี่พอผ่านโบสถ์มาปุ๊บก็จะโอ้พ่อพระองค์บักไงรถนี่ครับเด้อ ปาด ปาด โอ้พูดละ ถู โอ้นี่เด้อต่อจากพระประธานองค์ใหญ่เลยแล้วก็จะมีพระ น้อยอีกสององค์เนาะ โอ้นี่ก็หอหอระฆังเลย โอ้ นี่เด้อจะมีพระองค์กลางองค์น้อยเนาะ เออนี่องค์กลางแล้วก็มาองค์องค์น้อยเนาะหลังจากพระนี่เลยครับตรงที่ไฟไหม้เด้อครับนี่ครับเพิ่นก็ปรับที่ไว้แล้วแหละครับนี่ครับ กระทาเงินบริจาคสมทบกันเนาะครับเนาะไว้สร้างศาลาการเรียนเนาะตอนนี้ เพิ่นก็ไปเฮ็ดยกชั่วคราวอยู่ฟังผุนเนาะโอ้นี่เด้อสภาพ ไฟไหม้มันก็ยังมีเศษร้อยไหม้ร้อยเมยอยู่เลยเนี่ยนะครับโอ้ก็เป็นตานั่นของเพิ่นเรียนหลังจากเสียหลวงพ่อไปแล้วอันเผาหลวงพ่อได้สองมือเนาะบุญก็ไฟก็มาใหม่ศาลาเนาะ
นั่งในร่มจ้ะ
อ๋อครับผมก็ว่าจะมาถามยายขึ้นกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปถามข้างในจะคุยกันข้างในหลายๆคนสนุกดี
ครับมายายมานำ
คุณอยู่ซอยใดจ้ะชัยภูมิ
ผมอยู่เนี่ยครับ บ้านอันพ่อใหญ่บ้านเฮานี่แหละยายจ้ายายมามาคุยกันดูยายเป็นยังไงดูเนี่ย ยายอัน
ย้ายเป็นย้ายนะย้ายทั้งคุณน่ะลูก หลายคนอยู่น่ะคุยกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันผมได้ยินข่าวว่าอัน อัน ไฟไหม้อันศาลาติใหญ่มันเป็นศาลาอย่างไรใหญ่
ศาลาพระอยู่
ศาลาวัดไง
เป็นเป็นยังไงมันคือไหม้ใหญ่ไฟลัดวงจร
จ้ะ
เกิดจากไฟลัดวงจรวันที่เอาย้ายอยู่บ่ละตอนอันมันใหม่อะยาย
บ้านอยู่ไกลพุ่น
เออ
เห็นแล้วตอนมันลุกแล้วน่ะ
ถ้าสันว่าเห็นกับแม่สันอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วสันเปิดม่านเบิ่งเห็นแต่ชูด
อ๋อ ใหม่อันย้ำมือคืนเรื่อยใหญ่อันใหม่ย้ำมือเว้นเนี่ย
กลางคืนจ้ะหาหาทุ่มกว่าจ้ะ
ใหม่กลางคืนดิครับ ห้าทุ่มกว่า
จ้ะ
โอ้ บ่ตื่นกันหมดอันบ้านคนเรื่อยเลย
มาเบิดบ้านละมาห้องมา
ออกมาเบิด
โอ้
ให้เสียดายของ
บ้านมาให้กันโคบโคบอยู่นานี่ล่ะ
อ๋อ
โอ้ยเบิดแล้วเบิดแล้วก็พากันมาให้อยู่นี่ล่ะ
เอาห้องไห้ก็โก้งนี่แหละวะตีเอาอันแล้วอันบัดนี้อัน
จ้ะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้ซึ่งจะได้สั่งกันไหมบัดนี้ ยังมีเงิน
กะจิพากัน
เป็นอันวัดอัน
ที่ละเพิ่นก็มาผู้นั้นผู้นี้มาซอยไว้แน่
ขอแรงใจจากคุณด้วยจ้ะ
เขาอันเก็บไปแล้วว่าที่อันซากไม้ซากมืออ่ะ
จ้า จ้าเก็บแล้ว
อ๋อ
เพิ่นมาเฮ็ดให้แล้ว
ที่ไฟไหม้นี่สั่งโดนมาเดือนเลยที่ใจ
ฉันมาพศสิบห้าพระธุดงค์มาพระธุดงค์มาแล้วอยากได้วัดเพราะว่าไปไปไกลโน้นน้อยบุกน้ำมุท่าไปลำบากก็เลยมนต์ท่านมาอยู่
เจ็ดปี ตั้งแต่อันพระธุดงค์มาเลยนิมนต์เพิ่นมาอยู่พี่แล้วว่าที่
จ้าตั้งแต่พศสิบห้า
สิบห้าตอนนี้เท่าไหร่เลยตอนนี้สิบห้าตอนนี้ก็หกสิบห้าถ้าสิบห้าหกสิบห้าก็ห้าสิบปี
จ้า
อ๋อ สร้างประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วถ้าว่าง่ายเนี่ย
จ้า แต่ศาลาบ่ถึงห้าสิบศาลาสร้าง
แต่ศาลายังไม่
เป็น
หลัง
แล้วจ้ะ
ที่พักสงฆ์
ที่พักสงฆ์
อ๋อ ที่พักสงฆ์
จ้า
ช่วงนี้ก็เลยอันยังบ่มีศาลาก็ได้มาอัน
จ้า
จ้า
เพิ่นมาเทปูน
อ๋ออยู่มองนี่แท้ไอ้นี่โบสถ์ติเนี่ย
จ้า
โบสถ์นี่ก็ยังบ่แล้ว
จ้า
จ้า
อ๋อ
แล้ว ศาลาคุยภาคษาก็บ่ทันแล้ว
ศาลาพักญาติกับบ้านได้แล้วจ้ะ
โอ
คุยภาคษาคุ้ณภาคภูมิมาสั่งศาลายังไม่แล้ว
โอ้สรุปแล้วก็คืออันสร้างเสริมก็ยังบ่มีอันใดแล้วจักอัน
จ้า
อ๋อ โอ้นี่เด้อ อันโบสถ์ก็สร้างยังบ่แล้วเด้ออันศาลาการบริหารกับไม้บัดเนี่ย
พูดเสีย
เอา
พอเสีย
พี่
ทำบุญเสร็จได้สองวันก็
เอา
โดนไฟ
อีกละเป็นงานอันเผาอันหลวงปู่
จ้า
จ้า
เผาหลวงปู่หลวงปู่เสียเผาหลวงปู่แล้วศาลากันมาใหม่
ครบวัน
เอาเว้นหลวงปู่ออกไปน้ำติเหรอ
ครบ <laughs>
ฮะ
ใครก็พูดตลกตลกแบบนั้นล่ะ
ฮะ
ใครก็พูดตลกแบบนี้แหละ
เอาตีโอ้ยผมว่าหลวงปู่เพิ่นเอาไปน้ำละวะเนี่ย
จ้า <laughs>
มีพัดยศพัดหยังจ้ะ
พัดยศไปกับเอาไปน้ำเมือดเลย
จ้า
กระดูกกระเดิก
ไม่ไปน้ำเมือดเลย
อ่ะ
กระดูกอีหยังเราก็อยู่ในนี่อยู่บ่ทันได้เฮ็ดโกดแล้วบ่ทัน
กำลังว่า
โอ
ได้เฮ็ด
จะตั้งเสาโกดเฮ็ดธาตุให้เรา
้
บ่ห้อยธาตุบ่ทันแล้ว
โอ้ยสรุปแล้วเด้อหลวงปู่เพิ่นเอาเพิ่นเอาศาลาการประเรียนไปน้ำแล้ว
มันสองงานมันสองงานรวดอยู่ ก็
เด้อบอกง่ายๆล่ะลูก
ใครก็พูดแบบนี้เนาะแต่มันไม่ไม่ลงโทษแกเนาะพูด
เฮ้
พวกสันก็ว่านะจ้ะ
คำๆเด่นเฉยๆเนาะ
อ่ะพูด มันก็คือได้ละยาย
พูดตลกเล่นซื่อๆน่ะ
เขาว่าอยากให้พวกฉันได้หลังไหม
อ๋อ เออ
เออ แล้วคุณก็มาช่วยหลังใหม่มั่งเด้อ
ครับครับนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะบอกอัน
จ้า
อันบอกอันผู้วิจิตรสถาซอยเนาะว่าเนี่ย
จ้า จ้า
โบสถ์ยังบ่แล้วศาลากันมาใหม่ซะ
จ้า
เนาะก็ยังว่าเลยเด้อครับเด้อวัดแผ่นดินทองเลยเด้อครับเด้ออยู่อ่าตำบลลุ่มน้ำชีแหละเนาะนี่เด้อปีเมื่อกี้นี่ครับน้ำท่วมวัดเด้อ ปีนี้มากันเด้อศาลาการเรียนกันมาใหม่ซะเนาะกันนี่นะครับเด้อฝากเชิญชวนนะครับเด้อใครมีจิตศรัทธาร่วมด้วยช่วยกันนะครับคนละจักบาทก็ได้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยแล้วแต่จิตศรัทธานะครับเด้อเดี๋ยวจังไหนผมจะฝากเบอร์ของวัดไว้นะครับเด้อเลขที่บัญชีวัดไว้เด้อครับเด้อครับเด้อแต่ว่าหนึ่งนะครับอีกอันนึงเด้อครับพูดโยงหลังพุ่นเลยอันเวลาอันเฮ็ดศพเฮ็ดศพก็ยังบ่แล้วอยู่อันอันศาลาอันตั้งศพก็ได้เด้อไว้สำหรับอันกิจเผาก็ยังบ่แล้วเนาะป้าดเอียงก็ยังบ่แล้วอยู่นะครับเด้อจังได๋ก็เนาะครับฝากนิดนึงนะครับเด้อเฮ็ดทานน้ำกันเด้อครับเด้อโอ้อันนี้ถือว่าบุญใหญ่เด้อครับได้สร้างศาลาศาเรือเด้อครับเด้อโบสถ์อีกเนาะอันศาลาอันไอ้อีหยังก็อันสำหรับศพก็ยังเด้อครับเด้อก็สองสามอย่างยังบ่แล้วนะครับเนาะแอดมานี่แอดก็เดี๋ยวจะร่วมเฮ็ดบุญน้ำนะครับเนาะเฮ็ดบุญน้ำกันเด้อครับเด้อนะครับเกิดชาติหน้าชาติใดก็จะได้พ้อกันอีกเด้อครับเด้อครับผมครับเอาฝากเด้อครับเด้อครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปจายโนจันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง